ขอขอบคุณ Suzuki นะครับที่เข้ามาสนับสนุน Channel Tangkui is Tangkui นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับ Suzuki ก็มีแคมเปญดีๆนะครับมาฝากกันนะครับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางนะครับกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมโปรโมชั่นผ่อนนานสูงสุดได้ถึง เก้าสิบเก้า เดือน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่เว็บไซต์ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันถึงเกม แชมเปี้ยนส์ลีก ได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชิงกับเรอัลมาดริดนะครับ ก็แหมหลายคนอาจจะอยากเห็นการรีแมตช์กันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นมิวนิกนะนะครับ แล้วมันก็เกือบจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่านี่แหละนะครับ ราชันชุดขาวใช้คำนี้ได้จริงๆนะ นี่คือราชันนะครับ มาในเวทีนี้เมื่อไหร่เนี่ย พวกเขามันกลายแบบเหมือนแปลงร่างเป็นยักษ์ตลอดเลย กลับมาได้ตลอดนะครับ โอเคแหละ ฤดูกาลที่ตกรอบมันก็มี ไม่ใช่ว่าจะชนะไร้เทียมทาน แต่ว่าหลายครั้งที่พวกเขาแสดงให้เห็นว่า โอ้โห ในเวทีนี้เนี่ย มันเป็นของเขาจริงๆนะครับ จากอดีตสู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่มีใครเป็นแชมป์มากกว่าเรอัลมาดริดแล้ว ไม่มีใครเข้าชิงมากกว่าพวกเขาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ก็ต้องยอมรับจริงๆสำหรับ เอ่อ เรอัลมาดริดเกมนี้ตายยาก โอเคแหละ มันมีจังหวะที่เป็นปัญหาเป็นดราม่านะครับ ในวินาทีสุดท้ายของเกมมันก็ต้องบอกแบบนี้ โอ้โห คือมันก็น่าเห็นใจบาเยิร์นมิวนิกนะ จังหวะยกธงของผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ย คือในวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยในการตัดสินของ เอ่อ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ หรือว่าไลน์แมนผู้นัก เอ่อ ผู้กำกับเส้นเนี่ย ถ้าจังหวะมันไม่ชัดเจนจริงๆว่าล้ำหน้าเนี่ย เขาจะยังไม่ยก เขาใช้คำว่า delay flag นะครับ ก็จะจะพักไว้ก่อนนะครับ ให้มันจบก่อน ถ้า ถ้าคิดว่าล้ำหน้าก็ชั่งไว้ในใจ ให้มันจบเพลย์จบการเล่น แล้วค่อยยกธงขึ้นทีหลัง แต่ว่าผมเข้าใจว่า โอเค เนี่ยมันน่าจะเป็นความผิดพลาดแบบ human error เอ่อ เรื่องล้ำหน้าไม่ล้ำหน้ามันอีกเรื่องนึงนะ นะครับ แต่ลูกนั้นน่ะ จังหวะสุดท้ายนั้นน่ะ เขาจะต้องยังไม่ต้องยกธง มันต้องปล่อยให้เล่นจนจบเพลย์ไปก่อน ตรงนี้มีการวิจารณ์หนักหนักหน่วงแน่นอนนะครับ เอ่อ แล้วก็ผมนั่งดูต่อเลยสำหรับหลังจบเกมเนี่ย เขาในสตูดิโอนะครับ ทางการถ่ายทอดสดของ beIN Sport ทางต่างประเทศเนี่ย เอ่อ เขามีอาร์แซนเวนเกอร์นะครับ มีมาร์เซลเดอไซยี่ มีแอนดี้เกรย์ มีริชาร์ดคีส ริชาร์ดคีสนี่เป็นพิธีกรนะครับ เขาคุยเรื่องนี้ยาวๆเลยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นปัญหาจริงๆ คือแน่นอนครับ ลูกนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่ามันเราไม่รู้มันอาจจะล้ำหน้าก็ได้ ถ้าแต่พอมีการตีเส้นมีกราฟิก ซึ่งในสตูดิโอของทาง beIN Sport เนี่ยเขาตีเส้นกราฟิก ออกมาเลยนะนะครับ เอ่อลูกเนี้ย มันไม่ล้ำหน้านะ แต่โอเคแหละมันจะล้ำไม่ล้ำไม่รู้ แต่ว่ามันควรจะต้องเล่นไปก่อน แล้ว ต่อให้ได้จุดโทษนะครับ เอ้ยไม่ใช่ได้จุดโทษขอไปต่อให้ได้ประตูเสมอกันต่อเวลาพิเศษ บาเยิร์นอาจจะแพ้ก็ได้ ไปยิงจุดโทษบาเยิร์นอาจจะแพ้ก็ได้ แต่ว่า มันคนละประเด็นกันนะ ตรงเนี้ยก็เป็น เป็นความผิดพลาดก็พูดได้เลยว่าเป็นความผิดพลาด แล้วก็ในเรียกว่าสตูดิโอในห้องส่งเนี่ย ก็ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออมันก็ผิดพลาดจริงๆ คือนอกจากธงยกขึ้น ในจังหวะที่มันไม่ไม่ไม่ควรยกแล้วมันควรเป็น delay flag แล้วเนี่ย เป้ามันยังพุ่งไปที่ผู้ตัดสินไซมอนมาซีเนียสนะครับ ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินมือดีคนหนึ่งนะครับของวงการ คือแกก็เป่าเร็วมาก คือเขาเขาไปจับดูเลยว่าจังหวะยกธงกับจังหวะเสียงนกหวีดเนี่ยมันแทบจะเรียกว่า เกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยอะ ว่าทำไมทำไมเสียงนกหวีดมันถึงเร็วขนาดนี้ หรือแกเป่าฟาวหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่เพราะแกก็ให้สัญญาณว่าเป็นการล้ำหน้าจากธง ทีเนี้ยโอ้โหหลังจากนี้เดี๋ยวก็คงต้องมา มามีการชี้แจงกันแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะสำคัญจริงๆของเกม แล้วมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ เอ่อหลายต่อหลายครั้งเนี่ยบางทีเราดูฟุตบอลในยุคนี้เนี่ย บางทีเรายังหงุดหงิดผู้ช่วยผู้ตัดสินเลยว่าโอ้โหมันจะ delay flag อะไรขนาดนั้น มันชัดเจนมันล้ำหน้าต้องเก้าสองเก้าเนี่ยเขายังไม่กล้ายกเลย คือปล่อยให้เล่นไปจนบางทีมันก็มี เสียงวิจารณ์ว่าไอการปล่อยให้เล่น delay flag เนี่ยมันนำมาซึ่งการกระทบกระทั่งการปะทะกันในจังหวะที่มันไม่ควรเกิดขึ้นมีอาการบาดเจ็บ ก็เนี่ยแหละความความยากของ <laughs> ผู้ดูแลกฎนะบางทีเนี่ยอืมมันก็ไอ้จังหวะที่มันยกได้เนี่ยมันก็ก็ไม่กล้ายกนะฮะแต่ไอ้จังหวะที่แบบเนี้ยวินาทีสุดท้ายแบบเนี้ย แล้วความก้ำกึ่งแบบเนี้ยมันยิ่งต้องไม่ยกเลยดันยกเนี่ยก็โอเคเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องของ อ่าความผิดพลาดในการตัดสินไปนะครับแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามาซิเนียเนี่ยพอเป่านกหวีดเนี่ย ทุกอย่างจบแล้วนะครับถือถ้าแกยังไม่เป่านกหวีดธงยกยังไม่เป่านกหวีดปล่อยให้การเล่นจบ play ไปก่อนเนี่ย อันนั้นอ่ะ วี อาร์ มันเข้ามาแก้ไขได้นะครับสมมติว่าธงยกขึ้น แต่เกมยังเล่นต่อกรรมการยังไม่เป่า แล้วมาไทเดลิกยิงเข้าไปเนี่ย แล้วค่อยมาเป่าล้ำหน้า ถูกไหมฮะต้องปล่อยให้จบ play คือนอกจากผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วเนี่ยผู้ตัดสินในสนามเองก็ด้วยแต่ว่ามาซิเนียกก็เป่าตามธงแต่ว่านั่นแหละไอ้เป่าตามธงเนี่ย มันเขามีการมาจับอีกว่าธงเพิ่งจะแบบสะบัดยกขึ้นมาเสียงนกหวีดมาแล้วมันทำไมมันเร็วทุกอย่างมันเร็วขนาดนั้นมันมันมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้อง ต้องเป็นเรื่องที่ตามกันต่อไปนะนะครับ ก็ พอเสียงนกหวีดมันดังขึ้นมาเนี่ย บอลมันยังไม่ได้ไปถึงเท้าเดลิกยิงเลยเพราะนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วคือไม่สาม วี อาร์ ไม่สามารถมาช่วยได้แล้วนะครับ ต่อให้ลูกนั้นไม่ล้ำหน้า วี อาร์ ก็แก้ไขไม่ได้ นี่เป็นประเด็นที่จะเป็นปัญหาแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงจากทางทางทีมงานผู้ตัดสิน ทีนี้ในเรื่องของเกมก็ต้องบอกว่าโอ้โหเข้มข้น แล้วก็ต้องจริงๆต้องชมทั้งสองทีมนะ เรอัลมาดริดเองก็ได้ได้เล่นในบ้านมีเสียงเชียร์แล้วเล่นก็เล่นได้ดีในแบบที่เขาเป็นนะครับ เกมทาง เอ่อเรียกว่าเกมบุก วีนิซิอุสโรดีโก้จูดเบลลิงแฮมประสานงานกันได้ดีมาก ทางขวามีแอบแลบเติมขึ้นไป ในขณะที่บาเยิร์นเนี่ยโอเคครึ่งแรกก็ ก็ โอเคเล่นได้รับมือได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่า มานูเอล นอยเออร์ก็ต้องช่วยเซฟโอ้โหสำคัญสำคัญนะ อย่างลูกยิงของโรดิโก้นั่นก็นั่นก็สำคัญหรือว่าปัดลูกยิงของวินิซิอุสนะครับ เออ หรือว่ามันมีจังหวะแบบจังหวะป้องกันประตูแบบสำคัญสำคัญของเขาอะ มีวาเวเด้อีกในครึ่งแรก ทีนี้ครึ่งหลังเนี่ย เขาแก้เกมมาดีนะโทมัสทูเคิลเกมดีขึ้น อันนี้อาร์แซนเวนเกอร์ยังชมเลยว่า เออครึ่งหลังเนี่ยบาเยิร์นดูดูแน่นขึ้น แล้วก็เล่นมั่นใจมีจังหวะ ที่ทำเกมสวยๆ มันเป็นเกมที่เข้มข้นนะในเรื่องของคุณภาพนะครับเออ นักเตะที่แบบเรานึกไม่ออกว่าจะเสียบอลง่ายๆ อย่างโทนี่โครสยังโดนแบบ ขโมยบอลไปจากกลางสนามได้อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบกัน ถือว่า มันก็เหมาะสมกับที่เป็น บอลยักษ์ใหญ่แล้วก็เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ จังหวะได้ประตูขึ้นนำของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ก็มาจากการแบบ โต้กลับขึ้นไป เอ่อมาดริดบุกแล้วก็ตัดบอลได้ แล้วก็พาบอลโต้ขึ้นมา ซึ่งก็ทำได้แบบ smooth นะครับ ไม่ได้รีบเร่งมากแต่ smooth แฮร์รี่เคนนะบอลอยู่ที่เขาแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนขึ้นมา ด้านซ้ายอัลฟอนโซเดวิส sprint ขึ้นไปนะครับ มีพื้นที่แล้วแฮร์รี่เคนก็วาง ซึ่งการวางบอลของแฮร์รี่เคนเนี่ยก็มีคุณภาพอยู่แล้ว แล้วก็จบที่อัลฟอนโซเดวิสเลยนะครับ ก็คือมีพื้นที่ลากตัดเข้าในแล้วก็ยิงด้วยขวา ถือว่าเป็นการจบสกอร์ที่เนียบมากๆนะครับ ประตูนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ หกสิบแปด แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย การเปลี่ยนตัวของเรอัลมาดริดนะครับ โดยอันเชลอตติเนี่ยก็เปลี่ยนเลยนะ ลูก้าโมดริชก็ลงมาแทนโทนี่โครสลงมาเพื่อมาสร้างสรรค์เกมมากขึ้นจากบอลของโมดริชนะครับ แล้วพอนาที เจ็ดสิบนะก็คือในเวลาเดียวกันนั่นแหละนะครับ ทางกามาวินก้าก็ลงมาแทนชูอาเมนี่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนาที แปดสิบเอ็ด นะครับ เปลี่ยนอีกสองคน บราฮิมดีอาสแล้วก็โคเซลู และนี่ก็เป็นการเปลี่ยนที่มัน ส่งผลต่อเกม เพราะว่า สุดท้ายแล้วโคเซลูมาทำสองประตูนะครับ โคเซลูที่จริงๆแล้วแหมแฟนบอล <laughs> คือเขาไม่ใช่ big name นะ แฟนบอลมาดริดก็อาจจะแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แล้วโดยสถานะของเขาเขาก็เป็นตัวสำรองนะ แต่ว่านี่แหละมันก็เป็นเหมือนนักฟุตบอลมันก็มีเกมอะไรแบบเนี้ยนะครับ เกมเนี้ยถามว่าถ้าจะมีคนที่ทำประตูให้มาดริดพิชิตบาเยิร์นได้เนี่ย ก็ไม่มีใครนึกถึงโคเซลูนะ ก็ต้องไปนึกถึงวินิซิอุสจูเนียร์ไปนึกถึงจูดเบลลิงแฮม ไปนึกถึงคนอื่นๆ แต่เนี่ย มันก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเรอัลมาดริด คุณระวังคนนู้น คุณระวังคนนี้ คุณไปเจอคนนั้น คุณระวังคนนู้น คุณระวังคนนี้ คุณระวังคนนั้น ไปเจอคนนู้น มันโผล่มาได้นะครับ สองประตูสำคัญ แล้วก็ จุดพลิกผันจุดเปลี่ยนมันมันมันเกิดขึ้นแบบดราม่าจริงๆนะครับ เพราะว่าประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่ได้มาในนาทีที่ แปดสิบแปด เนี่ย ก็มาจากความผิดพลาดของมานูเอล นอยเออร์ ซึ่ง ก็โทษเขาลำบากจริงๆ เพราะว่ามานูเอล นอยเออร์ช่วยป้องกันประตู ตลอดทั้งเกมเลย จังหวะสำคัญสำคัญลูกเซฟแบบ world class ในแบบที่เป็นนอยเออร์อ่ะ ยิงแล้วมันก็ท้อแทนเรอัลมาดริดนะ บอลแบบนี้ยังไม่เข้าอ่ะ ยังปัดทิ้งได้แบบเนี้ย แต่บทจะพลาดขึ้นมา บทจะเตะหลุดขึ้นมา นอยเออร์ก็พลาดตั้งแต่การออกบอลแล้วนะครับ เขาออกบอลเสี่ยง คือเป็นการขว้างบอลไปทาง ทาง ทางฝั่งซ้าย แล้วมันมันไกลระยะมันไกล แล้วก็เลยโดนตัดบอลได้ น่าจะเป็นโมดริชที่ตัดบอล คือบอลน้ำหนักมันไม่พอนะครับ ซึ่งปกติการออกบอลของนอยเออร์ไม่ว่าจะเป็นเท้าหรือเป็นมือเนี่ยมันชัวร์กว่านี้ แล้วลูกนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้อง ที่ต้องเปิดเกม เอ่อ ด้วยความเสี่ยงแบบนั้น เพราะว่าเพื่อนไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะ ก็อาจจะเป็นจุดที่ที่พลาด แล้วจังหวะเสียบอลลูกนั้นน่ะมันนำมาซึ่งประตูเลย ซึ่ง นอยเออร์รับบอลซองแตกลูกยิงไกลนะฮะ รับบอลซองแตก มันสะดุ้งนิดหน่อย แล้วมันกลายเป็นบอลมันปลิ้นออกมา แล้วโคเซลูก็จมูกไวมากนะครับ เขาปรีเข้าหาบอลตั้งแต่บอลพุ่งมาแล้วเขาก็ปรีเข้ามา บอลกระชอกมาเขาซ้ำเลย คือ โอเคเป็นความผิดพลาดของนอยเออร์ แต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลบาเยิร์น ไม่มีใครกล้าโทษนอยเออร์นะ โอเคว่ากันไปตามจังหวะต่อจังหวะนี่คือความผิดพลาด แต่ มองในภาพรวมทั้งเกม ถ้าไม่มีนอยเออร์ ไม่มีความยอดเยี่ยมของเขาเนี่ย บาเยิร์นอาจไม่ได้อยู่ลุ้นมาถึงจังหวะนาทีนั้นนะ พูดพูดตามตรงเลย เพราะว่าการป้องกันของเขามันระดับ world class มากในเกมเนี้ย แต่ว่ามาพลาดลูกนี้มันเนี่ยความสำคัญของเกม นักเตะที่ทำประตูให้ให้เรอัลมาดริดกลายเป็นคนที่ไม่มีใครคิดถึง แล้วมาจากความผิดพลาดของคนที่ดูแววแล้วเนี่ย ตลอดทั้งเกมมาเนี่ย ดูแล้วเล่นทั้งวันก็ยิงไม่เข้า ปรากฏว่ามามาพลาดให้แบบนี้นะครับ แล้วมันก็ต่อเนื่องเลยนะครับ เรียกว่าจังหวะ แบบเนี้ยมาดริดเก่งมากๆ จังหวะที่คู่ต่อสู้ เปิดช่องให้หรือว่าเริ่มเป๋เริ่มเริ่มมีความแบบ สั่นคลอนเนี่ย มาดริดจี้เลยนะครับ แล้วประตูแรกกับประตูประตูตีเสมอกับประตูแซงนำเนี่ยมันห่างกันแค่สองนาที นะก็สุดท้ายแล้วเนี่ย มาดริดก็ทำได้นะครับในจังหวะที่ โคเซลูพุ่งชาร์จลูกเปิดของลูดิเกอร์เข้าไป ซึ่งตอนแรกก็มีธง คือเนี่ยไอ้จังหวะแบบเนี้ย ถือว่าถูกต้องที่สุดเลยทุกอย่างนะครับธงรอขึ้นตอนจบ หลังจากที่ชาร์จเข้าไปแล้วนะจังหวะที่ ผู้ช่วยผู้ตัดสินเขาสงสัยว่าล้ำหน้าเนี่ยเขาก็ทดไว้ก่อน นะครับตอนนั้นน่ะมันเล่นไปอีกสอง play เลยนะกว่าที่จะมาจบที่โคเซลูชาร์จเข้าไปแล้วธงค่อยขึ้น ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้มันก็ทุกคนอยู่ในความเข้าใจกันอันนี้ผมคิดว่าไม่ต้องย้ำมากเพราะว่าเชื่อว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่ตัดสินผิดพลาดในจังหวะสุดท้ายเนี่ยเขารู้ตัวนะเขารู้ตัวนะ ส่วนจะมีอะไรตามมาหลังจากนั้นน่ะเขาจะทำยังไงเขาจะขอโทษไหมหรือว่าอ่ะก็ไม่ได้ขอโทษไม่ได้พูดอะไรรอฟังการตัดสินของทาง ยูเอฟ่าทางคณะกรรมการฝ่ายกรรมการเนี่ยเขาก็มีการพิจารณาผลงานกันอยู่แล้วนะครับ อ่าก็ ผมเข้าใจว่าความเข้มข้นของเกมนะความตึงเครียดแล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์ มันไม่ได้บีบแค่นักเตะมันบีบกรรมการด้วยนะโอเคมันเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าพลาดหรอกแต่ว่า มันคือ human error มัน น่าเห็นใจบาเยิร์นนะผมก็ ผมก็ส่งเห็นใจเขาจริงๆอ่ะนะครับจริงๆใครจะเข้าชิงก็ก็ยินดีด้วยทั้งหมด ด้วยเกมแบบเนี้ยถือว่าเป็นเกมที่เข้มเข้มข้นมากนะครับจริงๆโทมัส ทูเคิลก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีนะ แล้วก็มันก็เท่ากับว่าบาเยิร์นมิวนิกจบฤดูกาลมือเปล่าแน่นอนแล้วนะครับ เออมันก็จะเป็นประเด็นโยงไปถึงแฮร์รี่เคนนะครับก็อกหักอีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องพยายามต่อไปในฤดูกาลใหม่นะครับฤดูกาลนี้ไม่ได้แชมป์รายการอะไรเลยนะครับแล้วก็โอเคแหละก็ต้องทนกับการถูก เสียดสี ถูกล้อจากแฟนบอลนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผลงานของเขาเนี่ย มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะว่าแฮร์รี่เคนก็เป็นยอดนักเตะยอดกองหน้าจริงๆเขายังมีโอกาสทำลายสถิติของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะนะครับในการยิงประตูมากที่สุด ในหนึ่งฤดูกาลของบุนเดสลีกานะครับสี่สิบเอ็ดประตูก็อาจจะต้องไปลุ้นสถิติส่วนตัวตรงนั้นกันนะครับผมก็เชียร์แฮร์รี่เคนให้ได้นะว่าอยากให้ทำให้ได้นะครับก็ เอ่อมาไทเดลิกก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับเขาเป็นคนยิงประตูเข้าไปสุดท้ายเลยแต่ว่าที่มีปัญหานั่นแหละเขาบอกว่าคือเขาก็เป็นคนที่ปกติแล้วอ่ะเขาไม่ เขาไม่ใช่คนที่จะมาวิจารณ์อะไรผู้ตัดสินหรอกก็เข้าใจการทำงานของผู้ตัดสินแต่ว่าจังหวะนี้มันก็ผิดหวังอดรู้สึกผิดหวังไม่ได้จริงๆนะโอ้โหนะครับก็เป็นประเด็นต่างๆนานาซึ่งก็ อ่ามันเกิดขึ้นแม้กระทั่งเกมระดับนี้นะครับอ่ะเท่ากับว่าคู่ชิงนะครับเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับเรอัลมาดริดดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ชิงหนที่สามจำง่ายง่ายดอร์ทมุนด์เนี่ยจำง่ายมากชิงสามครั้งครั้งแรกเป็นแชมป์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับชนะยูเวนตุส ครั้งที่สองเป็นรองแชมป์ปี สองพันสิบสาม นะครับชิงกับบาเยิร์นมิวนิกนะและเนี่ยเป็นครั้งที่สามของพวกเขาแต่ว่ากลับไปแก้ตัวที่เวมบลีย์นะเพราะว่าเกมที่เขาแพ้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแพ้ที่เวมบลีย์ ขณะที่มาดริดเนี่ยเรียกว่า list นัดชิงของเขาเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับเขาชิงครั้งที่สิบแปด กับคู่ชิงทีมที่สิบสามนี่คือคู่ชิงที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเวที ยูโรเปียนคัพต่อเนื่องมาถึง ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับเป็นคู่ชิงคู่ล่าสุดนะดอร์ทมุนด์กับเรอัลมาดริด ทีมหนึ่งชิงครั้งที่สามแชมป์หนึ่งสมัยอีกทีมหนึ่งชิงครั้งที่สิบแปด แชมป์มาแล้วสิบสี่สมัยนะครับหลังจบเกมเนี่ยนักเตะมาดริดเขาก็ใส่เสื้อนะ อาปอล่าอาปอล่าก็คือ go go to the อะไรเงี้ยก็คือไปสู่มุ่งไปสู่แล้วก็เลขสิบห้าก็คือมุ่งไปสู่สิบห้าก็คือสิบห้าสมัยนะครับ เอ่อ ก็มามาดูคู่ชิงของมาดริดนิดนึงเมื่อเมื่อสักครู่ผมก็พูดถึงคู่ชิงของดอร์ทมุนด์ไปใช่ไหมซึ่ง จำง่ายนะครับชิงแค่สามครั้งมาดริดเนี่ย เอ่อ เขาชิงกับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเยอะสุดสามครั้งนะครับแพ้ครั้งหนึ่งแล้วก็ชนะสองครั้ง แล้วก็ชิงกับยูเวนตุสเนี่ยสองครั้งนะครับ ก็ ชนะทั้งสองครั้งชนะในปีเก้าสิบแปดแล้วก็ชนะในปีสองพันสิบเจ็ด แล้วก็ชิงกับแอตเลติโกมาดริดอีกสองครั้งนะครับอันนี้เกิดขึ้นติดๆกันเลยสองครั้งในสามฤดูกาลนะครับปีสองพันสิบสี่กับสองพันสิบหก ก็ชนะทั้งสองครั้งนะครับเฉพาะสามทีมเนี้ยมาดริดก็เจอในรอบชิงกันไปเจ็ดครั้งเข้าไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลสามยูเวนตุสสองมาดริดเอ่อแอตเลติโกมาดริดอีกสอง เจ็ดละ ที่เหลือเนี่ยก็ไล่เรียงมานะ เจอโอ้มีแรงอีกทีมนึงแรงของฝรั่งเศสสตาร์เดอแรงนี่แหละนะครับแรงในทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่เป็น คือไม่ใช่เป็นทีมใหญ่นะแต่ว่าแรงในยุค ห้าสิบนะครับยุคห้าสิบเคยเข้าชิงยูโรเปียนคัพเนี่ยสองครั้งกับมาดริดนี่แหละปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกคือสมัยแรกสุดเลยฤดูกาลห้าห้า ห้าหกเป็นฤดูกาลแรกสุดของยูโรเปียนคัพแรงชิงกับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งมาดริดก็ชนะไปแล้วก็ชิงอีกครั้งหนึ่งปีห้าเก้านะครับยุคนั้นก็ต้องบอกว่าแรงก็เป็นมหาอำนาจของบอลฝรั่งเศสนะก็แพ้ทั้งสองครั้งถ้าเกิดว่าเจอ เจอสี่ทีมเนี้ยเก้าหนเข้าไปละนะครับลิเวอร์พูลสามยูเว่สองแอตเลติโกมาดริดสองแล้วก็แรงอีกสองนะฮะเก้าเหลืออีกเก้า อีกเก้าครั้งก็คู่ชิงเก้าทีมนะครับ ก็มีฟิออเรนติน่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้า ห้าสิบเจ็ด เอ ซี มิลานปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แฟรงก์เฟิร์ตปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะ มีเบนฟิก้าครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อินเตอร์มิลาน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ปาร์ติซานเบลเกรด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอ่อ มีบาเลนเซียปี สองพัน มีไบเออร์เลเวอร์คูเซนปี สองพันสอง นะครับ เอ่อ แล้วก็เนี่ย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ ก็ ชิงครั้งที่ สิบแปด นะ ส่วน ส่วนแรงเนี่ย ห้าหก กับ ห้าเก้า นะครับ เอ่อ ชนะทั้งสองครั้งใช่ไหม ลิเวอร์พูลเนี่ยปี แปดหนึ่ง นะครับ ปี เอ่อ สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยูเวนตุส ปี เก้าแปด กับปี สองพันสิบเจ็ด นะ แอตเลติโกมาดริดปี สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบหก นะครับ นัดชิงที่มาดริดแพ้นะครับ ก็คือนัดชิงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แพ้เบนฟิก้า นัดชิงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แพ้อินเตอร์มิลาน แล้วก็นัดชิงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แพ้ลิเวอร์พูลนะครับ แก้มือกับลิเวอร์พูลได้แล้ว ยังไม่มีโอกาสแก้มือกับอินเตอร์มิลานในนัดชิง แล้วก็ยังไม่มีโอกาสแก้มือกับเบนฟิก้าในนัดชิงนะครับ หลังจากแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ ในนัดชิงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ มาดริด ชิงอีก แปด ครั้ง สถิติคือ แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือชนะรวด เป็นแชมป์ แปด สมัยหลังสุดเลยที่พวกเขาชิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แปด ครั้งหลังสุดเนี่ย ชิงได้แชมป์หมด ชิงกับยูเวนตุสปี เก้าแปด ชิงกับบาเลนเซียปี สองพัน เลเวอร์เซนปี สองพันสอง นะครับ แอตเลติโกมาดริด สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก นะครับ ยูเวนตุส สองพันสิบเจ็ด ลิเวอร์พูล สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบสอง เนี่ย แปด ครั้งเนี้ยเป็นแชมป์หมดเลย นี่คือ นี่คือราชันชุดขาวนะ อ่ะ ก็นำมาพูดคุยกันนะครับ นัดชิงคราวนี้ มาดริดกับดอร์ทมุนด์นะครับ ที่เวมบลีย์วันที่หนึ่งวันเสาร์นะ หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็มาลุ้นกันใครเชียร์ทีมไหนกันบ้าง แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเรื่องราวต่างๆ กับประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้น ประเด็นแฮร์รี่เคน ประเด็นการยกธงของผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ ประเด็นมานูเอล นอยเออร์นะครับ ประเด็นโอกาสของดอร์ทมุนด์ ประเด็นโอกาสของมาดริด อยากให้พูดคุยกันเยอะๆนะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีด้วย กับเรอัลมาดริดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แล้วก็เสียใจด้วยนะครับ กับบาเยิร์นมิวนิกนะ แล้วก็รวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อวันอังคารด้วยนะครับ นี่คือคู่ชิงของปีนี้นะครับ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ ไว้เจอกันนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ